มีพุทธพจน์บทหนึ่งว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เป็นมงคลอย่างยิ่ง การบูชา คือการแสดงออกในลักษณะของความเลื่อมใสศรัทธา มีการยกย่องเชิดชู ทั้งทางกาย วาจาและใจ ด้วยความนอบน้อม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การแสดงต่อหน้า เป็นการให้ท่านทราบว่า เรามีความเคารพ และตระหนักในคุณธรรมความดีที่มีอยู่ในตัวของผู้ที่เรา บูชาอย่างจริงใจ การแสดงอาการบูชาลับหลัง ก็เป็นการเตือนใจตัวเราเอง ให้ผูกใจไว้กับคุณธรรม อันสูงส่งของท่าน ก่อให้เกิดความ รู้สึก อยากจะฝึกตัวให้ได้ เหมือนผู้ที่เรากำลังเคารพบูชา เป็นการยกใจของเราให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ การบูชาเป็นกุศโลบายในการฝึกฝนใจ ที่หยาบกระด้าง ไม่อาจยอมรับคุณธรรมของใคร ให้กลายเป็นผู้มีอัธยาศัย อ่อนโยน ใจละเอียดอ่อน นุ่มนวล ตามไปด้วย โดยเฉพาะถ้าหากได้บูชาบุคคลผู้ควรบูชา ผู้บูชาก็จะได้รับสิ่งที่ เป็นสิริมงคล เข้ามาสู่ตัว เพราะผู้บูชา ย่อมได้รับการบูชาตอบ การเลือกนับถือ และก็บูชาผู้ที่ควรบูชากราบไหว้ ซึ่งเปรียบเสมือนวีรบุรุษ ในหัวใจของเรานั้น ควรจะเป็นผู้อุดมไปด้วย ศีลสมาธิปัญญา เพราะถ้าหากบูชาโดยไม่พิจารณา ก็จะถูกหาว่าเป็นความงมงาย ต้องแยกให้ออกระหว่างบูชากับความงมงาย เพราะเชื่อถือผิดๆนะจ๊ะ ในปัจจุบันนี้ มีการเคารพ กราบไหว้บูชาในสิ่งที่ไม่ใช่ ที่พึ่ง ที่ระลึกกันมาก เห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ก็เอาผ้าแดงไปพันรอบ ผู้คนสัญจรผ่านไปมาก็ทึกทักไปเองว่า นี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เห็นอารามเก่าๆ ขาดคนเข้าไปดูแลรักษา ก็เข้าใจว่าเป็นอารามศักดิ์สิทธิ์ ไปเจอจอมปลวก ก็เข้าใจผิดคิดไปเองว่า คงมีเจ้าป่าเจ้าเขาสิงสถิตอยู่ด้านใน บางคนเห็นสัตว์เดรัจฉาน ควายที่มีเขายาวๆ ก็นึกว่าเป็นสัตว์นำโชค อุตส่าห์เดินทางนำสิ่งของไปบูชา พร้อมกับอ้อนวอนขอหวยบ้าง ขอให้ตนเองประสบโชคดีมีชัยบ้าง ทั้งๆที่มันเป็นเพียงแค่สัตว์เดรัจฉาน นี่ก็เป็นลักษณะของความเชื่อ แบบงมงาย ไม่ใช่บูชาบุคคลที่ควรบูชา ตามที่หลวงพ่อจะกล่าวถึงนะจ๊ะ บุคคลที่ควรบูชา คือบุคคลที่มีคุณธรรมความดี ควรค่าแก่การระลึกนึกถึง ตั้งแต่เป็นผู้อุดมไปด้วยศีล สมาธิปัญญา คือมีกายวาจาใจบริสุทธิ์ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร เป็นผู้มีจิตใจมั่นคง ประกอบไปด้วยความเมตตา แล้วก็มีปัญญา สามารถ ชี้เส้นทางในการดำเนินชีวิต ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย บอกเส้นทางสวรรค์นิพพาน ให้กับเราได้อีกด้วย ถ้าใจไปวางกับผู้ที่ควรบูชาอย่างนี้แล้ว เชื่อมั่น และวางใจได้เลยว่า เราจะพบกับความสุข ความสำเร็จอย่างแน่นอน ปูชนียบุคคลเหล่านั้น ก็มีตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นสุดยอดของนักปราชญ์บัณฑิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกพระองค์ก็จบสิบแปดสาขา ทางธรรมก็ทรงบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ พระปัญญาธิคุณของพระองค์จึงยอดเยี่ยม กว่าใครในโลก ทรงสมบูรณ์ด้วยพระบริสุทธิคุณ คือห่างไกลจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย พระองค์ทรงตัดภพตัดชาติ ตัดขาดจากเครื่องข้องในภพทั้งปวงแล้ว ความบริสุทธิ์ของพระองค์กลั่นตัวกันมากเข้า จนกลายเป็นบารมี เป็นรัศมี เป็นฉัพพรรณรังสีที่สว่างไสว บางพระองค์ก็สามารถเปล่งพระรัศมี ไปทั่วหมื่นโลกธาตุทีเดียว และนอกจากนี้ พระองค์ยังอาศัยมหากรุณาธิคุณ แนะนำสรรพสัตว์ทุกหมู่เรา ให้หลุดพ้นจาก ห่วงทุกข์ในสังสารวัฏอีกมากมาย นับไม่ถ้วน พระพุทธองค์จึงเป็นบุคคล ผู้ควรบูชาที่สุด การแสดงออกที่บ่งบอกถึงการบูชาพระพุทธเจ้า ก็มีอยู่สามทางด้วยกัน คือทางกายกรรม ไม่ว่าจะเดินยืนนั่ง นอน หรือประกอบกิจใดๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือสิ่งที่เป็นตัวแทนที่เนื่องด้วยพระพุทธองค์ เช่น รูปปั้นพระปฏิมากร ภาพถ่าย เราก็ต้องมีความเคารพยำเกรง ควรนอบน้อมกราบไหว้ ไม่แสดงอาการลบหลู่ ควรประดิษฐานไว้ในที่ที่เหมาะสม แล้วหาดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะ เพื่อเป็นอามิสบูชา ทางวจีกรรม ก็หาโอกาสสวดมนต์สรรเสริญคุณความดีของพระรัตนตรัยเป็นประจำ ทางด้านมโนกรรม ก็ให้หมั่นตามระลึกนึกถึงคำสอนของพระองค์ ส่งใจไปถึงพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เวลานั่งธรรมะก็ให้ตรึก ระลึกถึงพุทธคุณ เจริญพุทธานุสติ อานิสงส์นี้จะทำให้เราแคล้วคลาดจากพยันตรายทุกอย่าง เพราะพุทธานุภาพเป็นอานุภาพที่ไม่มีประมาณ เราจะต้องหมั่นส่งใจไปถึงผู้รู้ ผู้มีอานุภาพกันนะจ๊ะ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ จะทำให้เราเข้าถึงตัวพระพุทธเจ้าที่แท้จริงภายใน คือพระธรรมกาย ซึ่งเป็นพุทธรัตนะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริงของพวกเราทั้งหลาย ถ้าเอาใจมาวางไว้ในกลางพุทธรัตนะนี้ได้ ทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ ก็มาลายหายสูญไป ความสุขที่มีอยู่แล้ว ก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าทำได้อย่างนี้ ท่านเรียกว่าถูกเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนา เป็นสุดยอดของปฏิบัติบูชากันเลยทีเดียว สมควรอย่างยิ่งที่พวกเราเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ควรจะหาโอกาสบูชาบุคคลผู้เลิศที่สุด คือพระพุทธเจ้า แล้วเราจะได้อานิสงส์ใหญ่ บุญนั้นจะส่งให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เหมือนอย่างท่านพระเอกทีปิยะเถระ ที่ท่านเคยบูชาพระพุทธเจ้า บุญนั้นจึงส่งผลให้ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เรื่องก็มีอยู่ว่า ท่านได้เกิดในสมัยที่พระพุทธเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ ดับขันธปรินิพพานแล้ว เหล่ามนุษย์และเทวาต่างก็บูชา พระสรีระของพระองค์ ด้วยเครื่องสักการะบูชาชั้นเลิศ ทั้งดอกไม้ธูปเทียน เพชรนิลจินดา รัตนชาติต่างๆที่มีอยู่ แม้จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แต่เมื่อเปรียบเทียบกับพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อมนุษยชาติทั้งหลายแล้ว เปรียบเทียบกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นใครมีแก้วแหวนเงินทองอะไร จึงนำออกมาบูชาพระพุทธองค์ ในวันนั้น มานพหนุ่มท่านหนึ่ง เมื่อตรึก ระลึกนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระพุทธองค์แล้ว จึงคิดหาวิธี ที่จะบูชาพระสรีระของพระพุทธองค์ ท่านได้จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา อยู่ใกล้เชิงตะกอนของพระพุทธเจ้า จุดประทีปดวงเดียวให้สว่างไสว จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วท่านก็ส่งใจไปถึงพระพุทธเจ้า เจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลา เพราะกรรมที่ได้ทำไว้ดีแล้วในครั้งนั้น เมื่อละจากอัตภาพนั้นแล้ว ทำให้ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวบุตร ชื่อว่า เอกทีปะ มีประทีปแสงดวง ส่องสว่างอยู่ในวิมานของท่านตลอดเวลา วิมานของท่านจึงสวยงาม สว่างไสวเป็นพิเศษ รัศมีกายของท่าน แผ่ซ่านออกไปทั่วทุกทิศทุกทาง เหมือนพระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงอยู่ตลอดเวลา ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือว่า เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านสามารถ มองเห็นได้ตลอด ด้วยมังสะจักษุคือตาเนื้อนี่แหละ สามารถมองทะลุฝา กำแพงภูเขา โดยรอบได้ถึงร้อยโยชน์ ท่านเสวยสุขในเทวโลกถึงเจ็ดสิบเจ็ดครั้ง ได้เป็นจอมเทพในสวรรค์อีกสามสิบเอ็ดครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ยี่สิบแปดครั้ง และยังได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์ อีกมากมาย มาในภพชาตินี้ พอจุติจากเทวโลกแล้ว ก็มาบังเกิดในครรภ์ของมารดา ในตาของท่านแม้อยู่ ในครรภ์ของมารดา ก็สามารถมองเห็นได้ตลอด พออายุได้เพียงสี่ขวบเท่านั้นนะจ๊ะ บุญก็ส่งผลให้ได้ออกบวชเป็นสามเณร บวชได้ไม่ถึงครึ่งเดือน ท่านก็สามารถปฏิบัติธรรม หมดกิเลส ได้เป็นพระอรหันต์ ผู้มีทิพยจักษุ ท่านบอกว่าที่มองเห็นได้ไกลไม่ติดขัด ไม่เห็นความมืดเลยนั้นน่ะ เป็นเพราะผลของการถวายประทีปดวงเดียว เป็นพุทธบูชาเพียงเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น บุญจากการบูชาพระพุทธเจ้านี่เป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์ จากนับจะประมาณมิได้ โดยเฉพาะบุญพิเศษ ที่เราจะได้ร่วมกันจุดโคมมาฆประทีป นับแสนดวงเป็นพุทธบูชา ที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์พร้อมๆกัน เป็นบุญที่จะทำให้เราได้ตาทิพย์ ได้ดวงปัญญาสว่างไสว ทำให้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป กระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพาน หลวงพ่อไม่อยากให้ลูกทุกคน พลาดโอกาสบุญใหญ่ในครั้งนี้กันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ท่านใด อยากได้บุญจากการถวายประทีป เป็นพุทธบูชา เหมือนพระเอกทีปะ ปิยะเถระ ก็ให้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม ชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ แล้วช่วงเย็น เราก็จะได้พร้อมใจกัน จุดโคมมาฆประทีป และเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้า เป็นอารมณ์ ภายนอกก็สว่างไสวด้วยแสงไฟ ภายในใจของเราก็สว่างไสวไปด้วยแสงธรรม ให้มาเอาบุญใหญ่ โดยพร้อมเพรียงกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ